มาตอบคำถามว่ากินยังไงไม่ให้อ้วนมากกว่าเดิมนะคะ การกินอาหารเนี่ยเบียร์จะสรุปให้เป็น 4 ข้อแล้วกัน ข้อแรกคือการกินอาหารที่มีปริมาณสารอาหารให้ครบ แล้วก็กินข้าวให้ครบ 3 มื้อนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากินข้าวครบ 3 มื้อระบบเผาผลาญเราจะทำงานได้ปกติ ไม่มีอาการโยโย่นั่นเอง ต่อมาเรื่องที่ 2 เรื่องของการควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรต ใครที่กินแป้งเยอะ หรือกินน้ำตาลเยอะต่อวันลองลดลงดูค่ะ ลดลงแล้วก็ทำให้ปริมาณเนี่ยเขาน้อยลงเพื่อลดการสะสมไขมันในปริมาณที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็ที่ 3 ค่ะเรื่องการดื่มน้ำดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 2 ลิตรต่อวัน กินบ่อยๆ กินเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เราลดอาการอยากอาหารได้ แล้วก็เรื่องที่ 4 คือการนอนหลับพักผ่อนค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในปริมาณที่เหมาะต่อวันนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือนอนหลับให้ถึง 8 ชั่วโมงต่อวันนั่นเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือการออกกำลังกายค่ะ ถ้าใครที่ enjoy หรือมีเวลานะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายได้มีการออกกำลังกายกระปรี้กระเปร่าเพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็หลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าฮอร์โมนที่ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ก็จะทำให้เราไม่อ้วนขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังดูแลตัวเองอยู่ ไปต่อค่ะ